สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนกับอีก 15 นาที ดึกขนาดนี้ถ้าไม่ดู Pornhub แล้วจะทำอะไร นี่วันนี้ผมจะมาเปลี่ยนกระถางต้นไม้ต้นนี้เลย นี่นะครับ Anthurium Crystallinum นี่หรือชื่อภาษาไทย หน้าวัวใบกำมะหยี่ นี่มาดูใกล้ๆ ใบเหมือนกำมะหยี่นะครับ ต้นนี้ผมซื้อมาจากร้านชื่อไทยการ์เด้นสโตร์เมื่อ 3 เดือนก่อน วันที่ 25 กันยายนปี 2021 นี้นะครับ ตั้งแต่ซื้อมาเนี่ยผมไม่เคยรื้อออกมาจากกระถางที่เขาแถมมาให้เลย 3 เดือนผ่านไปใบงอกเพิ่มมา 1 2 3 ใบนะครับ นี่เดือนละใบประมาณ และใบล่าสุด เห็นว่ามันดูเหมือนจะเล็กผิดปกติไปนิดนึง เชื่อว่ามันได้เวลาเปลี่ยนกระถางแล้วล่ะ สำหรับสูตรในการผสมดินปลูกเนี่ยไอผมก็ไม่รู้หรอกก็ไปก๊อปปี้มาจากคนขายนี่แหละ ในสูตรเขาบอกว่าให้ใช้ดิน TGS 2 ส่วน นี่ตักดินก่อน อันนี้ไม่ใช่เวนะครับ อันนี้คือดินนะครับ ไม่ใช่เวโปรตีนแบมนะครับ 2 ส่วน
หนึ่ง สอง
และต่อไปหินภูเขาไฟเบอร์ 01 หรือ 02 1 ส่วน ผมเอาเป็นอย่างละครึ่งแก้วแล้วกัน อันนี้ไม่ใช่ข้าวโอ๊ตนะครับ อันนี้ภูเขาไฟหินภูเขาไฟ และอย่างที่ 3 นะครับ เปลือกสน 1 ส่วน นี่เปลือกสน นี่ครับเปลือกสน และต่อไปเอาดินอาคาดามะและคานูมามาอย่างละ 1 ส่วน เอาอย่างละครึ่งแก้วแล้วกัน
อาคาดามะและดินคานูมา
อันนี้ไม่ใช่มุสลีนะครับ อันนี้ดินคานูมา
ครึ่งแก้ว
และอย่างสุดท้ายเลกาบออีก1ส่วน นี่1แก้ว เสร็จแล้วก็คลุกเคล้ากันเลยนะครับ นี่หลังจากคลุกเคล้าแล้วนะครับ ดินนี่นะครับมีสภาพประมาณนี้นะครับ มีความร่วนเลยทีเดียว โอ้อย่าลืมใส่ปุ๋ยสูตรเสมอด้วยนะครับนี่ ใส่ปุ๋ยสูตรใส่ปุ๋ยอีกตัวหนึ่งแมคคัมนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ต้นไม้ขาด แมกนีเซียมนะครับ และเราก็มาถึงขั้นตอนสำคัญในการถอดดินออกจากกระถางมาดูกันหน่อยว่ารากเป็นยังไง เน่าหรือเปล่า นี่รากทะลุกระถางแล้ว รากถือว่า น่าจะเรียกว่ารากดีนะ ลองก้นด้วยดิน นี่ตัดฉากมาตอนที่ปลูกลงไปในกระถางเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่
ซ้อนกระถางอีกชั้นหนึ่ง เพื่อความป้องกันไม่ให้เป็นตะไคร่น้ำนะครับ
นี่ Anthurium Crystallinum Hybrid